にばん線の電車は東急線直通各駅停車日吉行きです。
โอเคครับ วันนี้เราอยู่กันในวันที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูฟุตบอลเจลีกอีกหนึ่งคู่นะครับ นั่นก็คือคู่ระหว่างอูราวะ เรด ไดมอนด์นะครับ จะพบกับ kashima antlers ที่ saitama stadium นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเดี๋ยวหลังจบเกมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า สอง แมตช์ที่เราเจอมาเนี่ย ทางโค้ชดาร์ทเนี่ยมีมุมมองรูปแบบการเล่นของทั้ง สี่ ทีมยังไงบ้างนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแมตช์อูราวะเนี่ยเป็นแมตช์ที่เรา ไม่ได้ plan ไว้ตั้งแต่แรกนะ ก็ต้องแล้วก็เราไม่ได้ซื้อตั๋วไว้ก่อนนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวต้องไปดูที่หน้าสนามว่าจะมีตั๋วขายหรือเปล่านะครับ แต่ที่เช็คมาเนี่ยยังมีตั๋วอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ สถานีโอจินะครับ สีแดง นี่เดี๋ยวเราจะไปลงกันที่ สถานีอูราวะมิโซโนะเฮ้ยตรงนู้น นี่ครับ ตรงนี้ก็สุดสายประมาณสิบสถานีนะครับ ก็อยู่ในส่วนของนัมบุไลน์ นัมโบกุ ไลน์นะครับ แล้วก็ ต่อไปที่สถานี saitama stadium ไลน์นะครับ ก็ตอนนี้แฟนบอลก็เริ่มไปแล้ว เพราะว่าบอลเตะห้าโมงเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดู เกมกันนะครับ บริเวณบรรยากาศหน้าสนามด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เราถึงที่สถานีอูราวะมิโซโนะแล้วนะครับ ซึ่งเราพอออกมาเนี่ยมันก็จะมี อ่าเขาเรียกว่าเป็นซุ้มเล็กๆแล้วกัน ร้านค้าของที่ระลึกของอูราวะนะครับ ก็จะมีพวกผ้าพันคอ อะไรประมาณนี้เสื้อ นี่ครับผ้าพันคอ ของที่ระลึกต่างๆนะครับ พวงกุญแจ ประมาณนี้ครับ เสื้อ เสื้อเนี่ยราคาอันนี้เป็นชุดเยือนนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เยนนะครับ สวยอยู่ ใช้ได้ เนาะ โอ้โหน้องสองคนก็สวยนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไป กันต่อเลยนะครับ นี่ครับเป็นวิวที่พอออกไปแล้วนะ ต้องเดินประมาณ หนึ่งกิโลครับ ก็ เดินไปตามทางเลยครับ อ่า เราลงมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ไม่อยากเดินเนี่ย ก็จะมีรถ บัสเนี่ยรอรับอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยเดิน ก็จะ อ่า เดินประมาณโลนึงอย่างที่บอกไปแล้วครับ คนก็จะเยอะประมาณนี้ ซึ่ง ซึ่งการเดินเนี่ยไม่แปลกนะครับ อย่างตอนที่ที่ผมอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ย บางครั้งเนี่ย ก็เดินจากในเมืองไปที่แอนฟิลด์เพื่อดูบอลนะ ประมาณห้าโล เหมือนออกกำลังกายครับ แต่เพื่อน เพื่อนร่วม เพื่อนร่วมเดินเนี่ยเยอะนะ เยอะมาก โอ้ ก็มีของกินเยอะเลย นะครับ แหม ก่อนที่จะถึงสนามเนี่ย ก็ต้องต่อคิวนะครับ เอาตรงก็คืออยากกินหลายอย่างเลยอะ ขนมอันนี้เหมือนจะฮิตที่นี่อยู่นะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็ เรารู้จัก saitama stadium กันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะ เป็นสนามที่ใช้จัดฟุตบอลโลกนะ ปี สองพันสอง รู้สึกว่าทีมชาติไทยก็เคยมาเตะแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยพี่ลีซอร์ ก็เป็นคนยิงด้วยนะครับ saitama stadium ก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็หนักอยู่นะ ผมอะ เล่นซะยันสว่างเลย พอมาถึงนี่ มาดูแมตช์นี้ดีหน่อยครับ เตะเย็นครับ ห้าโมงเย็นที่นี่ โค้ชดาร์ตก็มาซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าใช่นะ อันนี้ผมว่าใช่แน่นอน ผัดกะเพรา คนญี่ปุ่นก็ชอบกิน แน่ๆเลย อันเนี้ย แค่เหมือนเป็นทางเข้าสนามเฉยๆนะครับ ยังต้องเดินต่อ ไปอีกพอสมควร นี่ครับต้องเดิน อีกพอสมควรเลย สวยงามครับสนาม saitama stadium ครับ ก็เรามาหลังจากที่สามนักฟุตบอลไทยมาเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับ ก็คือเจ้าเตอร์เวเทพป้อมพันธ์แล้วก็ เจริญศักดิ์วงกรและเอกนิษฐ์ปัญญานะครับ ก็กลับไปแล้ว อันนี้เนี่ยเรามาดูหลังนะครับและนี่เป็น บริเวณสนามหน้าสนามนะครับ เราเดินใกล้ถึงแล้วก็บอกแล้วครับ ประมาณโลกว่า แหมแล้วมีแดดออกด้วย เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าสนาม saitama stadium นะครับ ก็ ก่อนเกมที่จะเริ่มครับ อีกประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ คู่ระหว่าง อูราวะ เรด ไดมอนด์นะครับ จะพบกับ kashima antlers อูราวะเนี่ยเพิ่งคว้า แชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกปีล่าสุดมาด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศ หน้าสนามนะครับ ก็จะมีพวกช็อปของอูราวะนะ เราอาจจะไม่ได้เข้าไปเพราะว่าโอ้โหคนเยอะเยอะเลย นะครับ นี่เป็นช็อป ซึ่งหลังนี่คือสนาม ไซตามะนะครับ นี่คือที่ขายตั๋ว ก็มีพวก ร้านค้านะครับ เป็น food truck มากมายเลย สองให้โค้ชดาร์ทพูดถึงเกมเมื่อวานก่อนนิดนึงครับ
อ่า
คู่ระหว่างเอ่อ เอฟซี โตเกียวกับมารินอสมีจุดเด่นในเรื่องของแท็กติกยังไงบ้างทั้งสองทีม
ก็ก็เมื่อวานก็เป็นเกมที่สนุกมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการเล่นในช่วงต้นเกมอะไรเงี้ยอ่าทางฝั่งมารินอสก็ทำได้ดีกว่าในช่วงแรกนะครับแล้วขึ้นนำได้เร็วเนาะก็เกมหลักๆเลยก็คือเขาเรียกว่า dominating ในในในพื้นที่ของแดนคู่ต่อสู้อะครับนะก็มารินอสทำได้ดีกว่าในในในช่วงของประมาณสัก ยี่สิบ นาทีแรกอะไรเงี้ยนะครับก็อยากเห็นจากการที่มารินอสขึ้นนำก่อนอะไรเงี้ยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการครอบครอง พื้นที่นะครับหรือว่าครอบครองบอลในแดนของคู่ต่อสู้เนี่ยมารินอสทำได้ดีมากนะครับในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกและหลังจากนั้นก็เราก็เห็นการเล่นอ่าของไอ เอฟซีโตเกียวนะครับที่เน้นเรื่องของเกมอ่าด้านข้างขึ้นมานะครับแล้วก็ได้ได้ได้ประตูจากอ่า การเคาะหรือว่าการผ่านจากด้านข้างทั้งสองลูกเลยนะครับนะก็ลักษณะของการเล่นเมื่อวานก็จะเป็นเรื่องของ <coughs> การเล่นที่ที่ที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ intensity ของเกมนะครับแล้วก็เรื่องของ transition ที่มันเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเร็วนะครับก็ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีแล้วก็มีคุณภาพอีกเกมหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ แฟนบอลเข้ามาชมกันเยอะด้วยนะครับมันทำให้ให้บรรยากาศในในสนามแล้วก็บรรยากาศใน การชมของผู้ชมก็มันมีสีสันขึ้นนะครับนะก็เป็นเกมที่สนุกครับเมื่อวานนี้ครับ
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับเกมวันนี้
ครับวันนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกเกมหนึ่งนะครับนะโดยเฉพาะทางฝั่งของไอ อูราวะเองก็ได้แชมป์อ่า เอ เอฟ ซี มานะครับแล้วก็ทางฝั่งของ อ่าคาชิมะก็ต้องการที่จะไอ มีอันดับที่ดีขึ้นนะครับก็เกมของเกมเกมของทั้งคู่วันนี้ก็น่าจะเป็นเกมที่ที่ที่น่าจะเปิดเกมแรกแรกแรกกันใส่ใส่กันนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นอ่าการวัดเรื่องของ แท็กติกหรือว่าวิธีการเล่นของทั้งคู่ด้วยอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวรายละเอียดของเกมก็คงคงต้องเข้าไปดูก่อนนะครับว่าวันนี้มันมันมันเน้นไปในในในวิธีการเล่นแบบไหนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ได้เป็นเกมที่น่าสนใจสำหรับอ่าโค้ชที่ดูอยู่อะไรเงี้ยหรือว่าแฟนบอลที่ดูอยู่อะไรเงี้ยครับ
นี่เราซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ สองพันเก้าร้อย เยน ก็ต่อแถวเข้า ฝั่งนี้น่าจะเป็นฝั่งของ มีทีมเยือนด้วย เดี๋ยวเราเข้าไป เราอยู่ที่ โซน B นะ เป็นฝั่งหลังประตู อันนี้ทีมก็เริ่มวอร์มแล้วแหละ เสียงปรบมือ ของแฟนบอลนะครับ โค้ชดาร์ก็ พลิ้วไหว นี่นะครับตอนนี้เรา อยู่บริเวณรอบสนามนะครับใต้อัฒจันทร์ซึ่ง เราอยู่ที่โซน บี นะทุกคน วันนี้ก็เป็นแมตช์ที่ อูราวะพบกับ kashima antlers นะครับ อูราวะเพิ่งคว้าแชมป์ถ้วยเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกมา เรามาดูว่าตอนนี้ เขาจะเล่นยังไงนะแล้วก็บรรยากาศ ข้างในสนามจะเป็นยังไงบ้างนะครับต้องมาดู นี่นี่ทุกคนทางเข้าประตู เอ แปด เราแวะแป๊บนึงนะก็จะมีพวกตู้โชว์ ของทีมชาติญี่ปุ่นนะ เป็น พิพิธภัณฑ์เล็กๆแล้วกันในมุมมองผม ก็จะมีช่วงที่ นี่ญี่ปุ่น ลูกฟุตบอลที่ใช้ ฟุตบอลโลกนะสองพันสอง ฟีเวอร์โนวา แล้วใช้ในเจลีกต่างๆนะ ไล่มา เอ๊ ดูครับ เสื้อทีมชาติญี่ปุ่น นี่ไม่มี พิพิธภัณฑ์มีรูปภาพนะครับ นี่ รถไฟ ร้านค้าพวกเขาเพิ่ง นี่ แชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกปีสองพันหก ชุดนั้นนี่เหมือนชุดแมนยูอ่ะ หมายถึงชุดนะไม่ได้หมายถึงตัวผู้เล่น เสื้อผ้าอ่า นี่ก็เป็นร้านค้าในสนามนะ จะคล้ายๆกัน ขายเบียร์ ต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วครับตอนนี้ก็บรรยากาศ ข้างในโซนะ ในสนามก็วอร์มกันไป กองเชียร์ก็ พยายามเนี่ยครับกางผ้า เราอยู่โซนหลังประตูนะผมไม่เคยอยู่มานั่งโซนหลังประตูนะครับในการมาดูอูราวะนี่เป็นครั้งแรกของผม แล้วก็ต้องบอกว่าเออมันก็ก็น่าสนใจครับเดี๋ยวต้องมาดูว่า มุมในการนั่งเราจะนั่งตรงไหนนะครับ นี่นี่เป็นแฟนของคาชิมะนะครับ นั่งติดเลย แต่ว่าจะบอกว่าพอ ถ้าอูราวะยิงเข้านะครับ ไปฝั่งนู้นก็จะยกธงขึ้นมาแล้วฝั่งนี้ด้วย อ่าเป็นไงแฟนอูราวะเริ่มร้องเพลงแล้วครับ นี่มีการแปลอักษรด้วยนะครับสำหรับอูราวะ สุดยอด เดินลงสนามแล้วครับสำหรับทั้งสองทั้งสองทีมนะครับ เป็นไงพี่ครึ่งแรกเป็นไงบ้างกับเกมวันนี้ง่วงๆนิดนึง <laughs> โอเคป่ะ
เดี๋ยวเล่าหลังเกมมาหลังเกมเนี่ย
หลังเกมเหรอโอเคคือจบครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ศูนย์ต่อศูนย์นะก็ต้องบอกว่า อ่าทั้งสองทีม เล่นดีนะพี่นะเล่นดีแล้วก็ทางคาชิมะมีจังหวะต่อบอลที่แบบเออดีหลายหลายหลายจังหวะนะครับซึ่ง เดี๋ยวมาดูในครึ่งหลังก่อน แต่ว่า สิ่งที่เอ่อต้องบอกว่า ผมดูตลอดเลยก็คืออาจารย์ฝั่งนู้นว่า อ่าเป็นอาจารย์ที่เป็นแบบแฟนพันธุ์แท้ของอูราวะ แล้วก็ มีการร้องเพลงตลอด นะครับ ตลอดทั้งทั้งครึ่งแรกเลย เดี๋ยวต้องมาดูว่าครึ่งหลังแล้วเสียงดังไหมเพราะว่ารอจังหวะที่แบบ ยกธงมานะครับกองเชียร์ นี่พักครึ่งนี่เขายังโบกธงกันเลยครับ ฝั่งทีมเยือน ทีมเหย้า อืม เอาครับเกม ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มนะครับ ช่วงที่แฟนบอลสองทีมโบก ธงกันเลย ก็ อืม นี่ครับก็นักบอลก็มาขอบคุณแฟนบอลนะครับ ตอนนี้ครับเรากำลังกลับแล้วนะ แต่ว่าดูคนครับดูคนนะครับ นี่ขามาเราเดินโล่งๆนะขากลับเราต้องค่อยๆไปอย่างเงี้ย ก็น่าใช้เวลามันเกือบสองชั่วโมงอ่ะกว่าจะถึง เอ่อ ที่พัก เจอ ก็เดินเดินไปเรื่อยครับผม เกมวันนี้หน่อยเป็นไงบ้างคู่ระหว่างอูราวะ
อ๋อครับวันนี้เกมของอูราวะกับอ่า
กับคาชิมะ คาชิมะ
อ่าคาชิมะก็ก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะรัดกุมนะครับแล้วก็ต่างคนต่างระวังนะในการเล่นโดยเฉพาะเรื่องของเกมรับอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทั้งสองทีมก็ค่อนข้างทำได้ดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเล่นเกมรับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับในแดนของคู่ต่อสู้เองหรือว่าแดนกลางเองโดยเฉพาะเรื่องของการเล่นเกมรับที่ค่อนข้างที่จะกระทัดรัดนะหรือว่า compact นะครับนะเขา keep shape มันได้ค่อนข้างดีนะครับนะและอีกอย่างหนึ่งก็ อ่าบางจังหวะก็อาศัยเรื่องของการเล่น transition หรือว่าการเล่นอ่าเขาเรียกว่าอ่า attacking transition หรือว่า defensive transition อะไรเงี้ยนะครับนะก็ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับเกมนี้นะก็สนุกดีวันนี้นะครับ
โอเคครับ ในสองนัดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ ก็เป็นเกมที่มีคุณภาพทั้งสองเกมนะครับ ส่วนเกมที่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 ผมชอบก็คือน่าจะเป็นเกมเมื่อวานเนาะเพราะว่ามันมีสกอร์ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ
โอเค ได้ครับ ขอบคุณครับ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ ขอจบไปด้วยภาพ บรรยากาศสวยๆนะครับ ที่ saitama stadium นะครับ สวยมากครับ ฟ้าสวย แล้วพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่โอซาก้าครับ และจะไปดูกันว่าเราจะได้ดูแมตช์ไหนบ้างนะครับ